สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 30 นะครับเดือน 11 2568เนาะวันนี้ก็สิ้นเดือนนะครับก่อนจะเข้าสู่เดือนธันวานะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะครับ แนวทางเมื่อวานให้ 6 กับ 0 ผลที่ออก 51920 นะครับ เน้น 61 เนาะพี่ๆเนาะแต่ว่าเขาออก 19 กับหัวนะครับ 6 ไม่มาท่านใดเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 20 นะครับเน้น 01 เข้ามา 20 ลาวสตาร์ VIP ให้ 2 กับ 8 ผลที่ออก 355 กับ 19 เนาะออกตัวเดิมนะครับของเราไม่มาเนาะส่วนท่านใดที่ ติดตามอีกสูตรนะครับที่ผมแนะนำ นะครับท่านใดชื่นชอบสายวิ่งสายรูดรอบ VIP เนาะ ให้ดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างนะท่านใดเลือก 1 กับ 9 นะครับเมื่อวานนี้มาเนาะ นะครับ ส่วนแนวทางใน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับ ลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 4 นะครับผมสายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 4 40 42 49 80 82 89 นะครับ3ตัว842นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP วันนี้ให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 สายรูดให้ไปที่เลข 0 นะครับ 01 05 09 41 45 49 3ตัว4 0 9 นะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะหวยลาวสตาร์แล้วก็ ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 30 นะครับเดือน 11 2568 เนาะ เป็นแนวทางนะครับของ วันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับทุกท่านนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกไม่ว่าจะเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตาม รับชมแนวทางนะครับเนาะก็ ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ